สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันวิภารัตน์อรุณรัตน์ค่ะ
ครับผมนเรนทร์หวานเย็นนะครับ
เราสองคนนะคะวันนี้จะมาแนะนำนะคะ ขั้นตอนวิธีการนะคะ ให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนที่จะ คัดเลือกคณะกรรมการชุมชนนะคะ ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยคณะกรรมการชุมชนของเทศบาล ปีพุทธศักราช 2564 นะคะ ซึ่งในเขตเทศบาลมีชุมชนทั้งหมด
22 ชุมชนครับ ตอนนี้นะครับในส่วนของเทศบาลนครภูเก็ตเนี่ยได้กำหนดวันประชุมประชาคมไว้แล้วนะครับ ก็คือ 17 ถึง 22 นะครับ
ค่ะ
พฤศจิกายน 2564 นะครับ ก็ณบริเวณชุมชนในเขตเทศบาลทั้ง 22 ชุมชนนะครับ เราจะลงไปในพื้นที่ เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนนี่สามารถที่จะไปตรวจสอบบัญชีรายชื่อนะครับ บริเวณอาณาเขตของชุมชน ได้ที่บอร์ดประชาสัมพันธ์จุดที่เราจะทำการเลือกคณะกรรมการชุมชนเลยครับ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็
ก็ตามแผนนะคะที่ได้กำหนดไว้แล้ว 17 ถึง 22 ตามชุมชนในเขตเทศบาลทั้ง 22 ชุมชนค่ะ แล้วประชาชนที่จะไปใช้สิทธิ์ต้องนำอะไรติดตัวไปบ้างคะ
ครับวันที่ทำประชาคมนะครับก็ให้เพียงแต่พกบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ มายื่นลงทะเบียนนะครับ บริเวณจุดที่มีการเลือกนะครับ เราจะ
อ๋อค่ะ
มีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกนะครับ คุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์เลือกก็คือ 1 ต้องมีอายุ 18 ปี ครบในวันเลือก
ค่ะ
2 ต้องมีภูมิลำเนาหรือ ถิ่นที่อยู่และมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะครับ ไม่น้อยกว่า 90 วันนะครับ สุดแล้วก็คุณสมบัติก็ต้องห้ามก็จะเป็นลักษณะของทั่วไปของการเลือกตั้งธรรมดาก็คือ ไม่ติดโทษยาเสพติดนะครับพระสุสามเณรอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
แล้วก็ผู้ที่ มีโทษจำคุกนะครับยังไม่ถึง 5 ปีนะครับหรือว่าอาจจะเป็นโทษลหุโทษเนี่ยก็จะมีสิทธิ์ในการเลือกนะครับสำหรับผู้ที่จะเป็นกรรมการข้อระเบียบจะคล้ายๆกับผู้มีสิทธิ์เลย แตกต่างกันนิดเดียวตรงจะต้องมีชื่อหรือภูมิลำเนาอยู่ในทะเบียนราษฎร์ไม่น้อยกว่า 180 วันนะครับมันจะแตกต่างกันนิดเดียวนะครับ
อืมค่ะ นิดเดียวนะคะ ค่ะ
นะครับ
แล้วเราจะเริ่มเลือกจัดเวทีประชาคมกันในช่วงเวลาเท่าไหร่คะ
ตอนนี้เรา พยายามที่จะให้ชาวบ้านมีส่วนร่วมมากที่สุดเราก็เลยตั้งไว้เวลาประมาณ 16.30 น.นะครับหรือเราเรียกกันว่า
อ๋อ
4:30 ตอนเย็นนะครับ
อ๋อค่ะ
เพื่อให้ชาวบ้านมารวมตัวกัน
ค่ะ
นะครับเราก็จะจัดเวทีประชาคมขึ้นนะครับเดี๋ยวเราจะให้เข้าไปดูบรรยากาศคร่าวๆที่เราได้สาธิตไว้นะครับว่ามีกระบวนการทำอย่างไร
ค่ะ ค่ะ อ๋อวันนี้ลงพื้นที่ไปจัดแบบจำลองมาเลยนะคะ
นะครับเพราะเนื่องจากว่าการเลือกตั้ง คณะกรรมการชุมชนเนี่ยมันเป็นรูปแบบใหม่ถือว่าเป็นครั้งแรกที่กระทรวงมหาดไทยได้มีระเบียบมารองรับนะครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยได้ว่ากลัวว่าชาวบ้านจะไม่เข้าใจเราก็เลยทำเวทีสาธิตให้ชาวบ้านได้รับฟังครับ
อ๋อดีค่ะงั้นเดี๋ยวเราสองคนจะพาไปชมกันเลยนะคะ
วิธีการทำเวทีประชาคมนะครับซึ่งเทศบาลก็ได้ประกาศวันเวลาชัดเจนอยู่แล้วในเรื่องของการเสนอชื่อเนี่ยก็ให้คน ที่เข้าร่วมประชุมเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะ เสนอชื่อบุคคลที่เราเห็นว่า สมควรที่จะเป็นตัวแทน นะครับ ได้ ก็เสนอทีละคนนะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะถาม นะครับว่า คนที่ ในที่ประชุมนี้เสนอชื่อเช่นนายกเนี่ยนะครับ ต้องการให้เป็นคณะกรรมการชุมชนเนี่ยนายกเนี่ย ต้องการที่จะ รับ เป็นกรรมการชุมชนไหม ถ้านายกปฏิเสธ ก็ตกไป แต่ถ้านายกบอกว่ายินดี ที่จะเข้ามาช่วยเหลือสังคมที่จะเข้ามาเป็นกรรมการชุมชนนะครับเจ้าหน้าที่ก็จะ ขอผู้รับรอง นะครับ อย่างน้อย2ท่าน ในเรื่องของการรับรองเป็นคณะกรรมการ
เสนอชื่อบุคคลที่จะเป็นคณะกรรมการชุมชนนะครับท่านไหนที่จะนำเสนอชื่อ บุคคลที่เป็นกรรมการชุมชนครับยกมือเลยครับ เชิญครับ
เสนอนายน้ำมนต์ พ่วงบุตรค่ะ เป็นกรรมการค่ะ
เสนอนายน้ำมนต์พ่วงบุตรนายน้ำมนต์พ่วงบุตรคนไหนครับ
ครับ
ยินยอมไหมครับ
ยินยอมครับ
ยินยอมนะครับขอผู้รับรองสองท่านครับ โอเคครับต่อไปครับท่านไหนจะมีเสนอรายชื่อต่อครับเชิญ
ขอเสนอนายพีระพงษ์ สุทธินุ่นเป็นคณะกรรมการครับ
ครับท่านไหนครับเป็นท่านพีรพงศ์สินนุ่นครับ ยอมไหมครับ
ครับยินยอมครับ
ยินยอมขอผู้รับรองสองท่านครับ นะครับ
ระเบียบคณะกรรมการชุมชนกำหนดไว้ ให้มีคณะกรรมการได้ระหว่าง5ถึง9นะครับเรากำหนดไว้9นะครับถ้าเกินจากนี้นะครับ เจ้าหน้าที่ ก็จะต้องถามอีกว่า ในเรื่องของการลงคะแนน นะครับเราจะใช้ วิธีเปิดเผย หรือวิธีลับ วิธีเปิดเผยก็เช่นในเรื่องของการยกมือ วิธีการเนี่ยของระเบียบของกระทรวงมหาดไทยเนี่ยได้กำหนดไว้เพิ่มเติมอีกว่าการเลือกเนี่ย ให้เลือก1คน1เสียงเท่านั้นกรณีที่2เลือกโดยวิธีลับ นะครับ ถ้าวิธีลับนะครับผมเองเนี่ยเตรียม ที่จะ ใช้เครื่อง การเลือกตั้งนะครับโดยมีเจ้าหน้าที่ของกกต.มาช่วยกำกับเครื่องอยู่แล้ว แล้วก็ไม่มีบัตรเสียด้วยแป๊บเดียวนะครับพอคนสุดท้ายหมดเนี่ยเจ้าหน้าที่สามารถกดดูเลย
ไม่ประสงค์ลงคะแนนนะครับ1ครับนะครับเบอร์1 42คะแนน
เบอร์สอง
เบอร์2 57คะแนนครับทุกท่านก็น่าจะได้เห็นนะครับเวทีจำลองคร่าวๆนะครับที่กองสวัสดิการสังคมทำขึ้นเพื่อเป็นการให้ข้อมูลกับประชาชนนะครับได้ดูแนวทางในการที่เราทำเวทีประชาคมนะครับ
ค่ะ
หาก ท่านสงสัยประการใดเนี่ยสามารถสอบถามข้อมูลนะครับเพิ่มเติมได้ที่กองสวัสดิการสังคมนะครับเบอร์โทร 076 210 056 แต่ที่แน่ๆนะครับอย่าลืมไปตรวจสอบบัญชีรายชื่อก่อนนะครับ
ค่ะ
เพื่อหากถ้าเกิดว่าบัญชีของท่านตกหล่นยังไงท่านก็สามารถที่มาเพิ่มเติมได้ก่อนล่วงหน้าก่อนมาเลือก3วันนะครับอันนี้คือประเด็นที่สำคัญเลย
ค่ะ อันนี้ต้องรักษาสิทธิ์นะคะของตัวเองนะคะเพื่อที่จะได้ใช้สิทธิ์ของตัวเองในการเลือกคณะกรรมการชุมชนนะคะปิดท้ายนะคะด้วยสโลแกนว่ายืดอกพกบัตรเข้าร่วมประชุมประชาคมเลือกคนดีนักพัฒนามาเป็นคณะกรรมการชุมชนค่ะ
ใช่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ